สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยอยากกินผัดอ่า ผัดแตงกวา ผัดแตงกวาใส่หมูธรรมดานี่แหละ พี่พลอยอยากทานผัดแตงกวาใส่หมูธรรมดานี่แหละ พลอยอยากทำวันนี้อยากทำกินเองเนาะ เพื่อนเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ ทำง่ายๆเนาะ ทำกินจานเดียวนี่เอง ทำจานเดียวนี่แหละไม่ได้ทำมากมาย ทำกินจานเดียว ใส่หมูสามชั้นหน่อยนึงใส่หมูสับหน่อยนึงทำจานเล็กๆกินเองอย่างเงี้ย ใส่น้ำมันนิดนึงไม่กล้าใส่เยอะ <laughs> ใส่น้ำมันน้อยเดียวเองไม่ได้ใส่เยอะอะไร จามเลยเนี่ยอุ้ยฉุนเลยขนาดปิดจมูกก็ยังฉุนเลย <coughs> เฮ้ย เนี่ยพี่พลอยอย่างเงี้ยถึงไม่อยากทำกับข้าวไงพี่พลอยจะแพ้ พี่พลอยจะเป็นคนที่ว่าแพ้ ทำง่ายๆทำแบบสไตล์พี่พลอย ทำสไตล์พี่พลอย ทำใส่น้ำด้วย น้ำหน่อยๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะ อยากกินนึกยังไงไม่รู้อยากกินผัดแตง ผัดแบบสบายๆผัดแบบ ผัดผัดแบบอ่า ผัดธรรมดาเรานี่แหละ พอไม่อยากไปซื้อไปซื้อมันก็ มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อยากทำเองมั่ง ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้อะไร <laughs> อยากทำทานเฉยๆทำให้ดูเฉยๆ ทำง่ายๆแค่นี้ก็จามฟิตฟิตแต่พี่พลอยอ่ะ ถ้าทำกับข้าวอย่างเงี้ยจะเป็นคนแพ้ <laughs> จามฟิตฟิตเลยแหละ อ่า ก็เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะ แค่นี้ก็สุกแล้วเนี่ย อ่าแค่นี้ก็เสร็จละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พลอยลองชิมหน่อยสิ อืม นี่ก็คือได้จานหนึ่งได้มื้อหนึ่งเลยอ่ะเผลอๆไม่หมดมื้อเย็นอีก <laughs> อืม ไม่ต้องเติมเลย พอดีเป๊ะเลย ค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวทานข้าวกับพี่พลอยนะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะนี่คือเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะมีพริกด้วย แล้วพี่พลอยตำพริกตำกระเทียมด้วยนะคะ เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ก็คือเสร็จแล้ว ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามพี่พลอยนะจ๊ะคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวทานข้าวกับพี่พลอยนะจ๊ะ